ฮัลโหล ลูกสาวพ่อ โอ้ย โอ้ย ไปตัดขนมาใหม่ น่ารักจังเลย ข้าวคั่ว ข้าวกล้องเข้ามา โอ้ย ตัดขนมาใหม่ น่ารักจังเลยนะลูกนะ ดูสิ โอ้ย น่ารักมากเลย ดูสิ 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 พี่ๆ ข้าวคั่วสวัสดีเลย แล้วก็สวัสดี อ่ะ ข้าวกล้อง อ่ะ ข้าวกล้องสวัสดีแบบขอมือได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ บอกว่าใจเย็นๆ ก่อนนะคะลูก เอาลูก โอ้ย ตัดขนมาใหม่น่ารัก โอ้ย อันนี้กลมมากเลยนะ อันนี้เขาหนูก็น่ารัก โอ้ หายแก่แล้วนะ ไอ้ยายหายแก่แล้วนะลูกนะ ยายตัดขนมายายก็เลยหายแก่นะคะทุกคน โอ้ น่ารักจังเลย เขารัก โอ้ รัก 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 ข้าวคั่วมาหาหน่อยเร็ว ข้าวคั่วมาหาหน่อย ข้าวคั่วมาหาหน่อยเร็ว ข้าวคั่วมาหาหน่อย ข้าวคั่ว โอ้ย เพิ่งตื่นว่ามันเรียกคั่วได้ยังไง คั่วเนี่ยเพิ่งตื่นแท้ๆ เนี่ย นอนน้อยนะเมื่อคืนเลยแม่ขอบตาดำคือมือแล้วเนี่ย จะมาปลุกให้ตื่นตอนนี้ได้ยังไง โอ้ย แล้วจะนอนต่อ แล้วกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินในบ้านหลังเนี้ย
พี่ๆ สวัสดีครับ วุ่นวายสตอรี่แชนแนลนะจ๊ะ จาก EP ที่แล้วนะครับ EP ก่อนนะ
อ๋อ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีพี่กัน สวัสดีค่ะยายสา ยายสาสวัสดี ข้าวกล้องสวัสดี
อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง หนูนอนก่อนแป๊บนึงนะพี่น้อง อันนี้แม่นหมาหรือก้อนแหนมหรือก้อนหยังสักอย่างนี่พี่น้อง อันมันคือกลมนะเฮ้อ อันมันโตอย่าง
เออ เอ้ย อันคั่วก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว กินก็กินด้วยกัน นอนก็นอนด้วยกัน มันเป็นก้อนกลมๆ อย่างนี้
อันหนูเป็นหมาหรือหนูเป็นแหนมหรือหนูเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเป็นก้อนกลมๆ อย่างนี้ ฮะ ถ้ามันเป็นก้อนกลมๆ อย่างนี้ หนูเป็นตัวอะไรเนี่ย ถ้ามันอ้วนขนาดนี้เลิกกินได้แล้วนะ เดี๋ยวก็ลงหลุมตามพี่สากไปหรอก ดูสิเนี่ย ปาโถ ปูน่ะ กลมกิ๊ก บ่มีส่วนเว้าส่วนโค้งคือข้าวคั่วกับยายสาเลยปูน่ะ บูหันหน้ามาดูลูก ทำไมมันกลมอะไรขนาดนั้นน่ะ หนูจะเป็นพี่สากสองเหรอ เดี๋ยวก็สุขภาพไม่ดีหรอก ฮะ มันกลมเกินไปแล้วเนี่ย มัน อุ้ย ขานะ มันขานะ มันอ้วนเกินไปแล้วลูก ดูสิ โอ้ ปูน่ะ โอ้ เป็นชิ้น เป็น โอ้ เอาไปทอดมันนะ โอ้ ดูคอสิเนี่ย โอ้ ทุกคน อย่างที่บอกนะครับว่าทำไมนะฮะ จอจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่มีคนถามว่า เอ้ย ทำไมข้าวคั่วเนี่ย น้องข้าวคั่วเป็นเมนนะคะ
ยายสาอย่าไปเลียจิ๋มเขาลูก โอ้ย เป็นผู้หญิงอย่าไปเลียจิ๋มเขา โอ้ย
เอาไปได้ เดี๋ยวเอาฝั่งเล่าฝั่งนี้ก่อน ทุกคนครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่มีคนถามว่าทำไมข้าวคั่วเป็นเมนนะคะ พระเจ้าพยายามจะดึกๆ นะใช่ไหมฮะ เพราะข้าวเจ้ายังไม่ทำหมันเนาะ อ่ะ แต่อีเรื่องทำหมันนี่ไม่ต้องถามนะ ตอบไปหลายรอบแล้วนะครับทุกคนนะ อ่ะ เพราะข้าวเจ้ายังไม่ทำหมัน ทำไมไม่แยกข้าวเจ้าออกมาอยู่ตัวเดียว เหตุผลก็คืออย่างนี้นะครับ คลิปที่แล้วผมตอบในพาร์ทของข้าวเจ้าไปใช่ไหม คลิปนี้ผมมาตอบในพาร์ทของเด็กๆ ของฝั่งข้าวคั่วบ้างนะครับ ใครจะตอบ
หนูจะตอบ พี่คั่วจะตอบ หรือว่าใคร ยายสาจะตอบบ้าง ไม่มีใครตอบเลย โอ้โห ลูกฉันเหรอเนี่ย ทำไมมันอ้วนกลมกิ๊กอะไรขนาดนี้
นี่หมา <laughs> สาบานกับพ่อได้ไหมว่าหนูเป็นหมา
เหตุผลเดียวเลยนะคะพี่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 หนูเข้าใจในความเป็นห่วงของพี่พี่ๆจะเหตุผลเดียวเลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าแยกพี่ข้าวเจ้าหรือข้าวคั่วไว้ตัวเดียวเขาก็เหงานะสิพวกหนูเกิดมาพวกหนูรักกันพวกหนูเป็นเพื่อนกัน มันก็เลยจะต้องอยู่ด้วยโอ๊ยคัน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 เห็นไหม ถ้ามาอยู่ตัวเดียวเพียงลำพังนะดูดิข้าวคั่วน่ะเห็นไหมพี่พี่นางนี่เห็นข้าวคั่วแล้วคั่วจะอยู่กับใครที่ต้องแยกแบ่งกันเนี่ยสามสามเนี่ยเพราะว่าจะได้มีเพื่อนใช่ไหมอ๋อนี่อ๋ออ้อนอ้อนทำสายตาอ้อนพี่พี่ FC แล้วนะเนี่ยพี่พี่เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังคะมันจะจ้องโอ้ยนี่เห็นไหมโอ้ย ไง
ทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมเขาคั่ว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 บอกหน่อย
ใช่แล้วพี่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 จะให้คั่วหรือพี่เอ้ยเป็นขี้เกียจนิดหน่อย ก็จะให้หนูหรือพี่ข้าวเจ้าไปอยู่เพียงตัวเดียว หนูก็เหงาแย่นะสิลำพังเนี่ยมีบ้านสองหลังเรามีกันเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องแบ่งกันเป็นเพื่อนกันว่าพวกเราอยู่แบบครอบครัว ถ้าหนูมาอยู่ตัวเดียว โอ๊ยขี้เกียจพูดแล้วไปกินอาหารก่อน หนูก็เหงาจะพูดไปกินไปแล้วมันก็อร่อยจังเลยนะนี่อาหารอร่อยจังเลยนะพูดไปกินไป น้องข้าวคั่วก็จะเหงาโอ๊ยเกิดก่อนไม่กี่เดือนเอ้ยก็เรียกน้องนะ น้องข้าวคั่วก็จะเหงาและน้องข้าวคั่วก็จะไม่มีเพื่อนเพราะงั้นพวกหนูก็เลยมาอยู่ด้วยจ้าเพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนกันเพราะพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวจะไม่มีใครปล่อยใครให้เหงาใช่ไหมลูก
คือ หนูฟังนะยายสายายสานั่งตรงนี้ก่อนนะลูกเออรักยายสาครับ คือไม่เหงาพ่อเข้าใจได้นะลูกพ่อไม่เหงาพ่อเข้าใจได้เอออายายสานอนนอนนอนตรงเออนอนตรงนี้นอนตรงนี้ไม่เหงาพ่อเข้าใจได้แต่ว่าหนูแน่ใจใช่ไหมลูกว่าหนูเป็นหมา
คำกระบูลี่สองคำกระบูลี่
หนูเออหนูนอนลงลูกหนูนอนลงหนูนอนลงอ่ะหนูหันมาทางนี้หนูหันมาทางนี้หนูหันมาทางนี้ให้พี่พี่ FC ดูอ่ะพี่พี่อ่ะ สมที่ผมถามไหมล่ะอ่ะ หนูแน่ใจใช่ไหมอ่ะดูด้านหน้าดูด้านหน้าดูด้านหน้านะครับทุกคนนะฮะเราจะแยกชิ้นส่วนขายแล้วนะฮะ เออหนูแน่ใจใช่ไหมลูกว่าหนูเป็นหมาอ่ะนี่ดูอย่างยายสายายสานี่เขายังมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะนี่เขายังมีส่วนเว้าส่วนโค้งยายสายายสาพลิกตัวยายสาพลิกตัวลูก ยายสาเขาจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนี่เห็นปะนี่เขามีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับดูนี่ดูนี่ ดูข้าวคั่วนะข้าวคั่วเขาจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งหุ่น slender พ่อขอโทษนะลูกพ่อมองหนูเป็นหมาไม่ได้จริง